สวัสดีจากบ้านสวนยินดีค่ะ ช่วงนี้ผ่านปีใหม่มาได้2สัปดาห์แล้วนะคะ แต่ว่าอากาศยังหนาวเย็นนะคะ รู้สึกจะอุ่นขึ้นได้แค่2วันก็กลับมาหนาวอีกรอบนึงแล้วนะคะ ช่วงนี้เช้าๆก็อากาศ 13 องศา 14 องศานะคะ หนาวเลยค่ะ ช่วงนี้มะแป่มของเรานะคะ นี่ดูบรรยากาศบ้านสวนนะคะ มะแป่มของเรากำลังออกผลนะคะ ถ้าใครอยากชมมะแป่มก็แวะมาได้นะคะ ว่าช่วงนี้อยู่บ้านสวนทั้งวันค่ะ แต่ว่าก็ต้องโทรมาก่อนนะคะ เพราะบางทีอาจจะติดธุระ นี่ต้นนี้ มะแป่มน้อยของเรานะคะ ดูดิ เพื่อนๆถามเข้ามาในช่อง YouTube นะคะ วันนี้พี่บัวก็เลยจะพามาชมต้นมะแป่ม แล้วก็บอกวิธีการให้น้ำมะแป่มนะคะสำหรับต้นที่เพื่อนๆซื้อไปที่เป็นต้นกล้านะคะ เราสามารถรดน้ำเช้าเย็นได้เลยนะคะ หรือว่ารดวันละ1ครั้งนะคะ เอาชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ปลูกระยะแรกนี่ต้องดูพื้นที่ก่อนนะคะ ถ้าเราปลูกหน้าบ้านที่มีร่มไม้ใบบังนี่ก็รดน้ำสักเช้าเย็นก็ได้นะคะ รดน้ำแบบตามปกติเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่มะแป่มออกผลอย่างนี้นะคะ อย่างที่สวนเนี่ยเราก็จะให้น้ำเยอะกว่าปกตินะคะ เช้าเย็นเลยนะคะ ปกติมะแป่มของเราเรารดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะสำหรับต้นไม้ที่อยู่รอบนอกสวนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่บัวดูแลคนป่วยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลารดน้ำเช้าเย็นนะคะ ก็จะรดเฉพาะโซนใกล้ๆบ้าน เช้าเย็นนะคะ ส่วนโซนข้างนอกที่เป็นนอกสวนอยู่ข้างหลังบ้านนะก็จะรดเป็นวันเว้นวันนะคะ หรือไม่ก็แล้วแต่ถ้ามันเหี่ยวก็จะมารดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ที่มะแป่มมันออกดอกแล้วก็ติดผลนะคะ เราต้องให้น้ำมันเยอะกว่าปกตินะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเหี่ยวแล้วก็ลูกมันจะร่วงนะคะ คือออกดอกดกแค่ไหน ถ้ามันขาดน้ำผลแบบนี้นะคะ ผลเล็กๆมันจะไม่ติดเลยนะคะเพื่อนๆ พอมันแบบเป็นต้นเป็นลูกเล็กๆมันอย่างเงี้ยมันก็จะร่วงไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราให้น้ำมันแบบสม่ำเสมอนี่เขาก็จะติดลูกนะคะ ลูกเขาก็จะสดชื่นเนาะ เพราะช่วงนี้มันก็ต้องการน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงพวกผลของมันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นดอกตัวเมียนะคะ สรุปการให้น้ำง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นต้นที่มันยังไม่ออกดอกหรือว่าเรายังไม่ได้ถนอมผลของมันนะคะ ก็รดน้ำได้วันละ1ครั้งก็ได้นะคะ1ครั้งตอนเช้าหรือตอนเย็นก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ เอาแบบชุ่มๆเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่มะแป่มมันออกดอกออกผล ก็เช้าเย็นนะคะเพื่อนๆ เพื่อ ลูกมันจะได้สดชื่นเต่งตึงนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านสวนก็ถ้าเป็นโซนใกล้ข้างบ้านเนี่ยเช้าเย็นเลยจ้ะ แต่ถ้าเป็นโซนหลังบ้านก็ วันละครั้งนะคะ แล้วแต่โอกาสสะดวกนะคะ แต่ก็จะพยายามรดให้มันชุ่มๆนะคะ ถ้าเป็นต้นที่มันพอจะมีร่มไม้ตัวอื่นเป็นพี่เลี้ยงเราก็จะรดน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นต้นที่มันอยู่กลางแดดจ้านะคะ ก็จะรดเยอะนะคะ เพราะว่าดินเขาจะแห้งเร็วนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาบอกวิธีการรดน้ำมะแป่มสั้นๆแค่นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจพี่บัวด้วยนะจ๊ะ ให้ช่องพี่บัวด้วยนะ